สวัสดีครับผมฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมา รับฟัง รับชมรับฟังนะครับเปิดราคานะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 23 นะครับมีนาคม 2564 นะครับ ควาย คอกนี้นะครับ เป็นควายที่มีความสวยงามมากเลยนะครับมีแม่ใหญ่ๆเป้งๆนะครับเดี๋ยวจะถ่ายท่านดูนะครับวันนี้เดี๋ยว มา คุยกับเจ้าของ คอกก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับ
รบกวนแนะนำตัวสักนิดครับ
ครับผมชัดชัยวรรณวิโรจน์หรือชื่อเล่นว่ามอสครับ บ้านดงประดู่งามตำบลสะแก้วอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับผม เจ้านี้เนี่ยครับที่ว่าจะเปิด
ครับ
โอ้โห ชื่ออะไรครับเนี่ย
เจ้าเก้าครับ
ชื่อก้าว
ครับเจ้าเก้าลาดยาว
นะครับ ชื่อก้าวลาดยาวนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
3 ปี 2 เดือนครับ
3 ปีกับอีก2 เดือนนะครับ ส่วนสูงเท่าไหร่นะ
ไม่ได้วัดนะครับ
โอ
ตอน้ไปงานนครปฐมมันได้ ตอนนั้นมันได้148อะครับ
148เนาะ
ตั้งหลายเดือนแล้วครับ
ตอนนี้ก็น่าจะ
น่าจะได้อยู่ไป
เกือบ50ได้ไหม
น่าจะได้ครับ
นะครับ
เพราะว่าไปตั้งแต่งานนครปฐม
โอ้แข้งขาใหญ่มากครับท่านผู้ชม ดูหน้าก่อนเนาะดูหน้าก่อน อันนี้พ่อเขายังไงครับเรากอ
ปู่เขาเป็นของลุงยูนลาดยาวครับ
ปูเป็นของลุงยูนลาดยาว
ครับเจ้าสุกลุงยูนลาดยาว ครับพ่อเขาเป็นเจ้าใหญ่กับแม่เงิน
พ่อชื่อใหญ่
ครับ
นะครับ
พ่อเขาชื่อเจ้าใหญ่
แล้ว แม่เนี่ยคือชื่อเงิน
แม่เขาย่าเขา
ย่าเขาชื่อเงิน
ชื่อเงิน
แล้ว
แม่เขาชื่อสาย
แล้วพ่อที่ผสมเขาจริงๆเนี่ยชื่ออะไรนะ
ชื่อเจ้าใหญ่ครับ
ชื่อเจ้าใหญ่เนาะ
ครับ
เอามาผสมกับแม่
พ่อ แม่สาย
ทรายอยู่นี่
ครับ
นะครับเดี๋ยวพาไปชมแม่ทรายครับ <coughs> ชื่อเจ้าก้าวนะครับอายุ3 ปีกับ2 เดือน ขาใหญ่มากครับเล็บ อ๋อนี่แม่ทรายใช่ไหม
ครับแม่สายครับนี่แม่สาย
ครับ
อยู่เฉย
นี่แม่ทรายนะครับเป็นแม่ของเจ้าก้าว
ๆครับ
โอ้โหอ่างใหญ่อยู่ในท้องมีลูกไหม
มีครับเป็นลูกเจ้าหยก ของเสี่ยโจลาดยาว
ลูกของเจ้าหยก
ครับเจ้าหยกของเสี่ยโจลาดยาว
ของเสี่ยโจลาดยาวนะครับ มาดูแม่นี้ก่อน แม่นี้ชื่อแม่ทรายนะครับ เป็นแม่ของเจ้าเก้าลาดยาว
จะเป้าระยะ
ตัวนี้นะครับที่จะเปิด
สายหัว
นะ สูง100ตอนนี้ผมว่าได้150แน่นอนนะครับ
ครับ
ตัวนี้ จะเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลองไว้250,000ครับ
ตัวนี้เปิดที่250,000นะครับ
นี่น้องมัน น้องเจ้าเก้า
นี่น้องของเจ้าเก้านะครับ เป็นลูกของแม่ทราย พ่อตัวไหนครับ
บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัย นี่พ่อบิ๊กอุทัยตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
ขว
ตอนนี้อายุ 1 ขวบกับอีก1
บก็เดือนหนึ่งครับ
เดือน เพศเมียเนาะ
ครับเพศเมีย
เดี๋ยวดูเจ้าเก้าต่อ
อาบน้ำเป็นนอนโคลนมา อาบน้ำมาตัวดำปิด
สูง150อายุ3 ปีกับ2 เดือนนะครับเจ้าเก้าเปิดที่250,000เนาะ
ครับ
ท่านผู้ชมสนใจนะครับโทรมาเบอร์อะไรนะครับ
0932913490 ครับ
ชื่อคุ
ชื่อมอสครับ
ณมอสนะครับโทรมาคุยกับคุณมอสนะครับสนใจเจ้าเก้านี้นะครับโอ้โหหน้าตานี่หล่อมากเลย แข้งขามาเต็มครับ
ธรรมชาติกินหญ้า โตด้วยหญ้า
เดี๋ยวพาชมทางนี้นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแม่ทรายก่อนเนาะแม่ทราย
ไม่ครับ
แม่ทรายนี่เป็นแม่ของเจ้าก้าวตัวนี้นะครับ <coughs> เป็นแม่ควายที่ อ่างใหญ่มากตัวใหญ่ส่วนสูงนี่ น่าจะ
150 กว่าครับ
มี150กว่าแน่นอนครับ โอ้โห นี่คือแม่ทรายนะครับ <laughs> อ่างใหญ่เป้งเลย อยู่ในท้องมีลูกกี่เดือนแล้วครับ
ใกล้จะออกนะครับเนี่ย11 เดือนกว่านะ
โอ้ อยู่ในท้องลูกใครนะครับ
ลูกเจ้าหยก ของเสี่ยโจลาดยาวครับ
อยู่ในท้องเป็นลูกของเจ้าหยกนะครับ ของเสี่ยโจลาดยาว
เจ้าหยกเป็นลูกเจ้าหนุ่ม
อ๋อ เจ้าหยกก็เป็นลูกของเจ้าหนุ่มอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับเป็นลูกเจ้าหนุ่มเมืองกาญ
หนุ่มอ๋อหนุ่มเมืองกาญ
ครับที่ออกไปจากของลุงยูน
หนุ่มเมืองกาญออกไปจากคอกของลุงยูนใช่ไหม
ครับ
อ๋อ ตอนนี้ไปอยู่ที่
เมืองกาญ
เมืองกาญ <coughs> แม่ทรายนี่ แม่ของเขาพ่อของเขาเป็นใครครับ
เพราะว่าเขาเอามาให้อีกทีอ่ะผม แม่เขาน่าจะเป็นสายลาดยาวนะครับแม่เขาแม่ใหม่แต่ไม่รู้พ่อเขาตัวไหนครับ
อ๋อ
แม่ใหม่อยู่ก็นายกสมเกียรติ
แม่ใหม่เป็นแม่ของแม่ทรายนี่เนาะ
ครับเป็นแม่ของแม่สาย
ให้ลูกไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
5 ขาทองครับ
อยู่ในท้องคือตัวที่5นะครับ
ตัวแรกเสีย
โอ้โห ลองจุงหันมางี้สิ ส่วนสูง150แน่นอนครับ โอ้โห อ่ะทีนี้ก็เข้าในฝูงนี้เลยครับเพราะว่า มีลูกของแม่ทรายก็คือตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูก
บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัยนะครับเป็นเพศเมียอายุ1
ครับแม่สาย
ขวบกับอีก
1 เดือน
1 เดือนนะครับตัวนี้ แล้วแม่นี่แหละครับ แม่อยู่ข้างหลัง
อ๋อแม่นาง
อันนี้ชื่อแม่นาง
ครับ
อันนี้ชื่อแม่นางนะครับ ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับแม่เนี่ย
มาอยู่กับผมได้2 ตัวแล้วครับ
อ๋อ เรากอมายังไงครับแม่นี้
ก็ควายอุทัยเราเนี่ยครับ
อยู่ในท้องเป็นลูกตัวไหนครับ
เพิ่งผสมฉลามชนไปยังไม่ผ่านรอบครับ
ฉลามชนยังไม่ผ่านรอบเนาะ
ครับ
ส่วนสูงก็น่าจะได้
ประมาณ 140ครับ
140ได้แน่นอน ไปดูข้างใน
นี่ลูกแม่นาง นี่ลูกแม่นาง
อ๋อ ตัวนี้ลูกแม่นางนะครับเป็นเพศเมียอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เมียครับ ปีก็2 เดือนครับ
ปีกับ2 เดือน เอาพ่ออะไรครับทับไว้ครับ
ลูกสาวมโนครับของครอบครูปีชาครับ
นี่คือลูกสาวของมโนก
ครับครอบครูปีชา
โอ้โหท่านผู้ชมครับวันนั้นผมก็ไป พาท่านผู้ชมไปพบกับมโนกมาแล้วนี่คือลูกสาวของเขานะครับ อายุ1 ปีกับ2 เดือน นี่คือลูกมโนก
แล้วก็ลูกชายเขา ลูกชายแม่นาง ลูกชายแม่นาง
อันนี้คือลูกชายแม่นาง
ครับ
อันนั้นคือพี่นี่คือน้อง
ครับ
นะครับ แม่นางนี่ ให้ลูกตัวนี้ลูกสาวเขานี่ชื่ออะไรนะ ลูกสาวตัวใหญ่เขาเนี่ย
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะครับอันนี้มีชื่อไหม
ชื่อเจ้าทองครับ
เจ้าทองนะครับข้าวเหนียวเป็นพี่สาวเจ้าทองนี้นะครับ
พี่ชายเขาขายไปแล้ว
เป็นลูกของแม่นางเอาล่ะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับเจ้าเก้านะครับเจ้าเก้าก็
ไม่หนัก
เปิดไว้ที่250,000นะครับสนใจให้โทรมาฮะ
นี่ลูกเจ้าเก้า ลูกเจ้าเก้าครับ
ตัวไหน
เนี่ยครับตัวผู้เนี่ย
อ๋อตัวผู้นี่ลูกเจ้าเก้า
แม่นางก็เจ้าเก้า
แม่นางก็เจ้าเก้านะครับ เอาล่ะครับสนใจก็โทรมาคุยกับคุณมอสนะครับ
มอดครับ
เบอร์โทรได้จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับเปิดเจ้าเก้า ทั้งหมดก็ถ่ายความงามให้ดูครับเปิดเฉพาะเจ้าเก้านะครับ ไฟ Channel ชัยมงคลครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ